เราจะมาสอน การใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ให้ถูกต้องกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สอนกันไปหลายอย่างนะ หลาย ๆ คนอาจจะ ไม่รู้นะวิธีการใช้งานหลาย ๆ อย่างที่ผมสอนไปนะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ขาตั้งนะ ขาตั้งรถเนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะใช้ไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะว่าไอ้ขาตั้งเนี่ย มันมีไว้ทำอะไรนะ หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยมันมีไว้ทำอะไร มันใช้ยังไงนะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ขาตั้งกัน อันนี้คือ เดี๋ยวมาสาธยาย นี่คือรถที่ยังไม่ได้ มีการใช้งานขาตั้งนะก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะวิธีการใช้ขาตั้งคือ ให้เราใช้ขาซ้ายนะครับ ในการดันนะ ใช้ส้นก็ได้นะ หรือใช้ปลายเท้าก็ได้ปลายเท้าอาจจะยากนะใช้ส้นส่วนใหญ่ใช้ส้นนะ ดันขาตั้งลงมานะปุ๊บ แล้วก็วางรถเลย เรียบร้อยนะ แต่ถ้าเราแบบขับ